เวลาไปแต่ละรอบอ่ะเขาก็จะแบบลงใต้เป็นแบบสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าของในวันนั้นอ่ะไม่ดีไม่ได้อ่ะก็จะไม่สามารถเสิร์ฟได้อ่ะเหมือนออกเรือไปพร้อมกับแบบพี่ชาวประมงอ่ะแล้วก็ไปนอนบนเรือเลยเว้ยเพื่อให้จัดการวัตถุดิบได้แบบดีที่สุดนะฮะข้าวที่เขาไปหาคือต้องปลูกจากตรงนี้ area นี้เท่านั้นเธอเข้าใจ feel ปะคือกินเสร็จแล้วมองหน้ากันเหมือนแบบอุ้ย
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ
สวัสดีนะคะ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่อีกแล้วนะคะ อยู่กับแอมการตลาดการเตลิดอีกแล้วนะคะ สำหรับในตอนนี้นะ เป็นตอนที่อยากจะมาแชร์เรื่องที่ไปเจอมาแล้วก็ชอบมาก ก็คือแอมมีโอกาสไปฟัง session นะคะ ของเชฟนะคะเชฟไอซ์ที่เป็นเจ้าของร้านศรณ์นะคะที่เป็นมิชลิน 3 ดาวนะ ร้านแรกที่เป็นอาหารไทยในโลกนะฮะฉันไปฟังแล้วฉัน inspire มาก แล้วก็เลยเหมือนกับว่ามีเป็น bullet อะที่จดมาแล้วรู้สึกว่า happy อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือจดมาหลายอันนะคะหลังจากที่ไปฟังเขาซึ่งเป็น session ในที่ปิดนะฮะเป็น session ที่แบบไม่ใช่คนทั่วไปจะเข้ามาฟังได้ง่ายๆนะแอมก็ไปเอาบางส่วนละกันที่สามารถแชร์ได้ให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ช่วยกด subscribe คอมเมนต์ไลค์แชร์ไปแล้วก็กดไปนะคะแล้วมาฟังกันเลยค่ะแม่ๆประเด็นแรกเลยนะที่แอมชอบมากๆนะคะก็คือเรื่องของความแบบลุ่มหลงในการแบบไปหาวัตถุดิบของเขา คือคุณนึกภาพนะคือแอมแล้วก็ไปทานศรณ์มาตั้งแต่น่าจะ 6-7 ปีที่แล้วว่าก็ไปกินแล้วนะคะ สมัยก่อนนะเธอศรณ์นะไปร้านอาหารแอมจำได้นะแอมเคยกินนะประมาณแค่ 3,000อย่างเงี้ย3,000 3,500อย่างเงี้ยคือเธอต้องเข้าใจนะว่าการไปกินโอมากาเสะญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันแพงนะมันแบบ 8,900ฉันเคยกินมากจนแบบ18,000 15,000อย่างเงี้ยก็คือราคามันสูง แต่พอมาเป็นเรื่องของอาหารไทยอ่ะคนไทยก็ไม่ชินกับการที่แบบว่าหลักแบบหมื่นหรือแบบหลายพันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น3,500เนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่แรงแล้วนะสำหรับคนที่มองเรื่องของ Fine Dining อาหารไทยอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าที่ศรณ์เนี่ยที่ร้านศรณ์เนี่ยนะสมัยก่อนตอนแอมไปกินตอนนั้นยังไม่ได้3ดาวนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยมากอะคือกินเสร็จแล้วมองหน้ากันเหมือนแบบอุ้ยแกทำไมมันอร่อยอะไรที่ขนาดนี้ว่ามันเลิศแบบ มันเลิศมากมันจึ้งมากจริงๆอร่อยแล้วก็อร่อยทั้งประสบการณ์ด้วยนะคะประสบการณ์ที่เขามอบให้ในการแบบว่ามีของมาโชว์เรื่องของการเล่าเรื่องราวว่าทำไมอาหารตรงนี้ถึงมาจากตรงนั้นตรงเนี้ยคือมันก็จะมีเรื่องเล่าอย่างเงี้ยคือมันก็อร่อยทั้งลิ้นเราด้วยแล้วก็อร่อยทั้งจากทางหูเราที่แบบเราได้รับฟัง story อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยตอนไปฟังเชฟไอนะคือเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องของการหาวัตถุดิบไว้ซึ่งแบบเลิศมากๆคือเขาลงเล่าให้กับคนในห้องฟังนะว่าเวลาไปแต่ละรอบอ่ะเขาก็จะแบบลงใต้ไปหลายๆวันเลยนะไปแบบเป็นแบบสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเป็นสัปดาห์2สัปดาห์แล้วเขาก็จะไปหากินให้เจอแบบถึงแหล่งเลยอะแหล่งที่แบบว่าเลิศที่สุดอร่อยที่สุดของแบบสิ่งนั้นๆเช่นแกงไตปลาอย่างเงี้ยต้องไปแบบตรงนี้ที่นี้ร้านนี้แล้วเขาก็ไปคลุกคลีไปดูว่าแบบดีที่สุดของวัตถุดิบคืออะไรกุ้งต้องยังไงปลาต้องยังไงแบบ ดำดิ่งมากอะแล้วก็ของที่เขาใช้ก็คือต้องเป็นของดีที่เป็นเกรด A ใน A ใน A อีกทีหนึ่งอะคือถ้าสมมติว่าของในวันนั้นอะไม่ดีไม่ได้อะก็จะไม่สามารถเสิร์ฟได้อะเพราะฉะนั้นก็คือทุกวันอะเขาต้องมีของที่มันเป็น number one จริงๆมา เพราะว่าไม่งั้นนะเขาจะไม่สามารถได้มิชลิน 3 ดาวได้เนาะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะเคยต้องไปนอนบนเรือเธอเหมือนออกเรือไปพร้อมกับแบบพี่ชาวประมงอะแล้วก็ไปนอนบนเรือเลยเว้ยนอนบนเรือแบบเพื่อที่จะดูแล้วเข้าใจ concept process ในการแบบออกเรือในการปลามันขึ้นมันมากี่โมงอย่างเงี้ยเพื่อให้จัดการวัตถุดิบได้แบบดีที่สุดนะฮะ ซึ่งเยเชฟไอเนี่ยเขาจะมีการส่งวัตถุดิบมานะแบบ day to day คือวันต่อวัน วันต่อวันหมายถึงว่าอาหารที่แบบเสิร์ฟเราอะก็คือวัตถุดิบแบบอารมณ์เหมือนกับมาจากใต้ตั้งแต่เช้าอะเธอ แล้วก็มาถึงเธออะตอนแบบบ่ายตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็แบบทำแล้วเธอก็เสิร์ฟเลยเธอนึกออกปะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบมันก็เลยแบบสดมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องอาหารใต้เป็นเรื่องของแบบวัตถุดิบทางทะเลอะเนาะแบบกุ้งปลาหอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบยิ่งสดมันยิ่งแบบว่าแบบปังแบบจึ้งอย่างเงี้ยเนี่ยคือวัตถุดิบอะเขาลุ่มหลงขนาดนี้นะฮะลุ่มหลงแม้กระทั่งว่าข้าวที่เขาไปหา คือต้องปลูกจากตรงนี้ area นี้เท่านั้น เธอเข้าใจ feel ปะคือหูฉันงงมากแบบ แกข้าวแค่จาก area นี้ แล้วก็ต้องตรงนี้แล้วก็มีฤดูมีจังหวะในการเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แอมเซอร์ไพรส์สำหรับเรื่องวัตถุดิบของเชฟไอนะเขาไม่ได้ใช้ที่เดิมที่เดียวนะ ตลอดทั้งปี แต่เขามีการแบบว่าช่วงนี้ฤดูนี้ต้องข้าวจากตรงนี้ แล้วก็อีก 3 เดือนข้าวจากตรงนี้จะไม่เลิศแหละก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือโหแบบ Amazing มากคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาได้ 3 ดาว คืออาหารกว่าจะออกมาเป็น 1 จานให้เรากินอ่ะ พอเราได้รู้story ของเขาเรารู้สึกเลยว่าโหแบบมันมีคุณค่า แล้วเอาจริงๆนะเคยแอมมองว่าอาหารไทยอ่ะมันเป็นอาหารที่สามารถส่งออกระดับโลกได้จริงๆนะแล้วร้านเชฟไออ่ะก็คืออารมณ์ว่าพอเป็นอาหารไทยร้านแรกที่ได้แบบ 3 ดาวใช่ปะคนก็แห่แหนมากินกันแบบมหาศาลนะก็คือใครเป็นเซเลบดาราฮอลลีวูดที่แบบมาเที่ยวเมืองไทยก็คือ ต้องมีหมุดหมายว่าต้องมากินร้านนี้ด้วย อารมณ์เหมือนกับว่าคนมาต้องไปกินเจ๊ไฝอ่ะศรณ์ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ต้องมาเหมือนกันนะคะ แล้วด้วยราคาเขาตอนนี้นะคะก็แบบอาจจะประมาณแบบ7-8พันนะตอนนี้แอมไปกินแอมจำราคาต่อหัวในเน็ตไม่ได้นะแต่ว่าไปกินกัน 2 คนก็มีไวน์ pairing มีอะไรด้วยก็ประมาณสักแบบ20,000กว่าบาทอย่างเงี้ยแต่เป็นการกินที่ยาวนานมากคือกินประมาณ3ชั่วโมงอ่ะคือโอ้โหก็จะมาแต่ละอย่างก็จะเล่าแล้วก็อิ่มแบบโอ้ยอิ่มแบบเลิศแบบโอ้แบบสุดๆจริงๆอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็เลยดีใจมากๆว่ามันมีหมุดหมายที่ทำให้อาหารไทยส่งออกได้พออาหารไทยส่งออกระดับโลกได้อะคนก็จะรู้สึกว่าการมาเมืองไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการมาพัทยาเว้ยไม่ใช่แค่เรื่องของแบบต้มยำกุ้งเว้ยแต่จริงๆอ่ะมันมีอาหารใต้นะที่เป็นมิชลิน 3 ดาว ซึ่งปกติคนมาก็แบบโอเค ต้มยำกุ้งผัดไทยอะไรอย่างงี้ใช่ปะทั้งที่จริงๆอ่ะอาหารใต้ก็สามารถส่งออกได้เหมือนกันอ่ะแล้วมันเผ็ดมากๆนะเธอซึ่งฝรั่งก็จะพยายามมากินแบบอยากกินรสชาติ original ด้วยนะที่เชฟไอเขาเล่านะแบบอยากกินแบบ รสชาติเผ็ดจริงๆปกติที่ขายอ่ะซึ่งเผ็ดจริงๆปกติที่ขายตอนเรากินนะเรายังรู้สึกเลยว่าคุณแม่เผ็ดมากกินจะไม่ไหวแต่ฝรั่งก็อยากจะมาลิ้มลองรสชาติแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยเลิศมากๆเลยค่ะทีเนี้ยเชฟไอนะคะเขาก็มีวลีเด็ดจากคุณย่าคุณย่าเป็นคนแบบว่าสอนเชฟไอในการทำอาหารเนาะซึ่งคุณย่าเนี่ยเขาก็มีการบอกเชฟไอนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยคือให้ทำมันแบบด้วยความสุขก่อนอะมีความสุขที่มันจะทำอะคือคุณต้องสุขมากๆในการที่จะทำพอคุณสุขมากๆแล้วว่าเดี๋ยวเงินก็มาเองแอมว่าเป็นประโยคที่ดีนะเคยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาสอนแอมเอาไว้แบบนี้นะเขาเคยบอกว่าคุณแอม เงินน่ะมันแอบอยู่หลังความสุขเสมอนะเป็นประโยคแบบหนึ่งในไม่กี่ประโยคที่แอมจำมาตลอดตั้งแต่10 ปีที่เราของการทำงานนะพี่ผู้ใหญ่คนนี้ก็บอกว่าคุณแอมทำไปเถอะอะไรคุณแอมมีความสุขนะเดี๋ยวมันได้เงินเองเหมือนแอมทำ YouTube เนี่ยคือแอมมีความสุขในการทำมีความสุขในการแชร์มีความสุขในการอ่านคอมเมนต์เวลาแบบพี่ๆแม่ๆมาคอมเมนต์แบบเอ้ยคุณแอมดีจังนั่นนู่นนี่นะแอมก็แบบมีความสุขพอแอมมีความสุขกับเรื่องเนี้ยแอมก็อยากทำแล้วพอแอมอยากทำเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าคือแอมไม่ได้มองเรื่องเงินตั้งแต่แรกแต่เนี่ยลูกค้าเริ่มเข้าแล้วสปอนเซอร์เริ่มเข้าเริ่มมีคนอยากแบบคุณแอมช่วยรีวิวอันนี้หน่อยเล่าเรื่องนี้เป็นการตลาดเรื่องนี้ก็เริ่มมีแบรนด์เริ่มมีลูกค้าเนี่ยที่สนใจเนี่ยเธอเห็นไหมว่าพอทำด้วยความสุขนะมันได้จริงๆแล้วเชฟไอเขาทำด้วยความสุขจริงๆเขาสุขมากๆเขาลุ่มหลงมากๆเขาลุ่มหลงกับอาหารคือ เขาโฟกัสสิ่งนี้สิ่งเดียวอ่ะเขาทำ24/7อ่ะเธอนึกภาพนะคือเขาก็บอกว่าใครๆก็สามารถทำร้านอร่อยจนแบบขายดีมากๆได้ถ้าคุณทำแกงไตปลาหม้อเดิมแบบเดิมอย่างเดียว3 เดือนอ่ะ ทำแต่แกงไตปลาทุกวันเททิ้งทุกวันเป็นสิบๆรอบคุณก็เป็นแกงไตปลาที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยมีขึ้นมาได้เนี่ยคุณเข้าใจไหมคือลุ่มหลงมากๆแล้วเขาก็มีความสุขในการทำงานเพราะฉะนั้นพวกเธอนะเวลาจะทำอะไรฉันอยากบอกเธอทำแบบมีความสุขถ้าเธอมีความสุขแล้วอะฉันก็เชื่อมากๆเลยว่าแบบ มันจะไปได้ไกลอะชีวิตมันจะแบบน่าสนใจนะคนหายเยอะไหนเนี่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะที่แอมก็ชอบของเชฟไอนะคือเชฟไอเนี่ยเขาใส่ใจโซเชียลมีเดียนะคะคือเขาใส่ใจเรื่องของความสมาธิสั้นของคนคือมันเหมือนเขาไม่ได้เป็นเชฟที่แค่ทำอาหารนะแต่เขาใส่ใจพฤติกรรมคนด้วยว่าคนน่ะสมาธิสั้นจากแบบพวกโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรที่แบบว่า ต้องให้โฟกัสยาวๆนานๆเนี่ยยากเขาก็เอาเรื่องนี้ไปใช้เรื่องของอาหารของเขาเหมือนกันเขาเข้าใจว่า เวลามาปุ๊บว่าจะจัดแสงยังไงทำไฟยังไงคนน่ะได้ถ่ายรูปได้แบบเสพอาหารของเขาอะจากกล้องได้ด้วยคือเขาใส่ใจโซเชียลมีเดียแล้วพอเขาใส่ใจเรื่องของความสมาธิสั้นของคนเขาก็เอาเรื่องนี้กลับไปเหมือนกับไปวิเคราะห์ว่าอาหารน่ะเวลาจะเสิร์ฟก็คือต้องถี่หน่อยมันเหมือนแบบโซเชียลที่แบบคนแบบเสพโซเชียลก็ให้เวลามันน้อยใช่ไหมคะเชฟไอเขาก็เอาเรื่องนี้ไปตีความว่าตอนเสิร์ฟอาหารน่ะเสิร์ฟถี่มาก ไม่ได้มารอบเดียวเป็นสำรับเยอะๆคือแบบอ่ะอันนี้มาปุ๊บตึ๊ดเสิร์ฟปุ๊บ5ทีอึดปุ๊บอีกอันนึงมาแล้วเพื่อเหมือนกับว่าดึงให้คนน่ะสนใจอาหารของเขาเนี่ยเรื่อยๆคือแอมชอบเรื่องนี้เพราะว่ามันเหมือนเขาอะสังเกตสังกาสิ่งรอบตัวแต่เอาสิ่งรอบตัวนั้นไปประยุกต์ใช้การทำอาหารคือไม่ได้สนใจแต่เรื่องรสชาติอาหารและการทำอาหารอย่างเดียวคือเขาสนใจด้วยว่าคนไทยเล่นโซเชียลแบบนี้คนแบบนี้คนสมาธิสั้นคนทำแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้การทำอาหารเนี่ยซึ่งเลิศมากนะคะเขาบอกต่อด้วยนะว่า คือบางคนน่ะ อาจจะสนใจและใส่ใจเรื่อง PR สนใจเรื่อง PR มากกว่าเรื่องของการทำอาหาร อันนี้แอมชอบประเด็นนี้มาก เพราะว่าบางคนน่ะคือเปิดร้านอาหารก็จริงนะฮะ แต่สนใจเรื่องการทำร้านให้สวย สนใจเรื่องของการทำโซเชียล การบอกเล่าต่างๆนานาแล้วพอคนมากินเสร็จปุ๊บก็มองหน้ากันแบบ มึงไม่อร่อยเลยอะแล้วร้านแบบนี้นะเป็นเยอะมากๆในปัจจุบันคือแอมเรียกว่าเป็นร้านแบบร้านคอนเทนต์อะ เหมือนร้านคาเฟ่ที่แบบเนี่ยไม่ถ่ายรูปอะเอออร่อยไม่อร่อยไม่ว่ากันร้านอาหารที่เปิดใหม่มาก็มีเมนูเด็ดๆมาตัวนึงแล้วก็เอากระแสอย่างเงี้ยคือเป็นร้านคอนเทนต์อย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณจะเปิดร้านอาหารนะคุณต้องใส่ใจเรื่องของการทำอาหารให้มาก ไม่ใช่ใส่ใจเรื่องของการทำ PR เป็นหลัก เพราะว่าถ้าตราบใดที่อาหารของคุณอร่อย คุณมีความสุขในการปรุงอาหารจานนั้นขึ้นมาแล้วอะเดี๋ยวการ PR มันจะไปต่อได้เอง คือเขาตีความง่ายมาก คือเขาพูดสั้นๆแค่ว่าคุณทำร้านอาหารคุณก็ต้องใส่ใจอาหาร ถ้าคุณทำร้านอาหารแล้วคุณใส่ใจ PR อาหารคุณจะดีได้ยังไง เอออะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จริงว่ะ แล้วศรณ์เนี่ยเป็นร้านที่ได้มิชลินดาวแรกอะดาวแรกอะได้เร็วมากๆนะคะ แล้วก็ดาวที่สองที่สามก็ตามมาแบบในเวลาอันสั้นแบบไม่นานอะคือมันเป็นการที่บอกได้เลยว่า คือร้านนี้เขาคุณภาพจริง ๆ เขาทำถึงจริง ๆ แล้วพอเขาทำถึงอะเขาไม่ต้อง PR แรงไม่ต้อง PR หนัก เดี๋ยวก็ได้ดาวมาเองอะคุณเข้าใจ feel ปะอันนี้แอมรู้สึกว่าแอมแบบประทับใจนะในแนวคิดของเชฟคนนี้มากๆเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะที่แอมชอบนะที่เชฟไอเขาพูดคือ all in เขาบอกแบบนี้ เขาใช้คำว่า all in เลย all in ก็คือ ทุ่มหมดหน้าตัก เทหมดหน้าตัก คือตอนที่เขาทำร้านศรณ์ขึ้นมาเขาบอกเขา all in เลย ทั้งเรื่องของเงินที่ใช้ด้วย ทั้งเรื่องของแบบแรงพละกำลังทุกอย่าง คือเขาลง บุ๊บแบบ อ่ะ all in แล้ว คือเวลาคนทำอะไรอะชอบทำกักๆนะแอมเจอในปัจจุบัน แอมก็เป็นคนที่มีนิสัยเรื่องของการ all in เหมือนกัน เหมือนแอมทำ YouTube อะทุกคนเธอไปหาดูดิใครมันจะมาลงคลิปให้พวกเธอดูทุกวันเนี่ยมันไม่มีหรอก มันยากมากที่จะมีคนแบบมาลงคลิปให้เธอดูทุกวันอะ คือฉันก็ all in เหมือนกันแบบลงเลยค่ะคุณแม่ ไปเลยค่ะ ทุกวันค่ะ ไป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 คือ all in เลยกับเรื่องเนี้ยแอมทำบริษัทแอมก็ all in แอมทำสตาร์ทอัพตัวไหนก็ทำแอม all in เลยคือ จะไม่มีทำแบบกักกัก feel ไม่เอาคือ all in ให้มันจบแอม all in แม้กระทั่งว่าเวลาทำบริษัทใหม่หรือทำสตาร์ทอัพใหม่ขึ้นมาเนี่ยแอมไม่ได้ใช้บริษัทเดิมนะแอมจดบริษัทใหม่เลยคือเป็นการแบบเป็นการประกาศศักดาเลยว่าฉันจะเอาจริงเอาจังฉันจะ all in กับเรื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเอาเรื่องนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ เวลาเธอทำอะไรเธออย่ากัก feel เธออย่าแบบ อย่าทำไม่ถึงคือเธอ all in เลย เทหมดหน้าตักบึ้มทำให้มันถึงทำให้มันได้ทำให้มันเลิศ แล้วเชฟไอเขาก็บอกว่าพอเขา all in เสร็จอะมันเหมือนเขาให้ทุกอย่างไปแล้วอะ แล้วเขาก็จะไม่เสียใจกับการที่เขาอะทำแล้วมันไม่ได้เขาจะไม่เสียใจเพราะเขา all in ไปแล้วอะคุณก็จะไม่เดากับตัวคุณเองว่าเฮ้ยทำไมมันได้ไม่ได้อะแต่เมื่อเรา all in ไปอะแบบต่อให้มันไม่สำเร็จอะเราก็ไม่รู้สึกเสียใจกับตัวเองอะแล้วพอเรา all in เสร็จเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันก็สูงไง นึกออกไหม แต่ยุคนี้นะบางทีคือทำร้านอาหารแบบทำคาเฟ่ขึ้นมา ลงแบบแกล้งๆเครื่องชงกาแฟแกล้งๆอาหารแกล้งๆไม่ทำแบบ all in ไม่ทำแบบเอาตัวทุ่มลงไปสุดแรงเปอร์เซ็นต์ success มันก็น้อย แอมก็เลยอยากให้คุณอะศึกษาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ไปประยุกต์ใช้ จง all in เลยกับสิ่งที่คุณทำถ้า all in เมื่อไหร่ปุ๊บนะแอมว่าใจเรามันจะใหญ่อะ พอใจเรามันจะใหญ่เสร็จเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมันก็จะสูงเนี่ยตามกันมา นี่แหละทุกคนก็เป็นสิ่งที่แอมไปคุยมานะกับเชฟไอนะคะของร้านศรณ์มิชลิน 3 ดาว เธอรู้ไหมว่าฉันตื่นไปฟังเขาอะตอนประมาณ 8:30 ซึ่งคืนก่อนหน้าแอมนอนประมาณตี 4อะแต่ 8:30แอมตื่นไปฟังเขาแล้วเป็นหนึ่งใน session ที่ inspire แอมมากๆ inspire ให้แอมรู้สึกได้ว่าคือคุณทำดีอะเดี๋ยวมีคนเห็นเอง คือคุณทำดีเดี๋ยวมิชลินทราบเอง แต่ว่าทำดีขอให้มันทำดีแบบดีแบบมันไม่ใช่ทำถึงมันคือทำเกินอะมันคือแบบคนอื่นคาดหวัง100แต่ว่าคุณต้องให้ 180% ไปเลยอะมันเป็นแบบนั้น แล้วศรณ์ก็อยู่ยงคงกระพันแบบได้ยาวนานมากแล้วรสชาติที่แอมไปกินศรณ์เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วกับตอนเนี้ยรสชาติมันไม่ได้เหมือนเดิมนะมันพัฒนาขึ้นไปอีกอะเชฟไอเขาก็ไม่หยุดพัฒนาเขาก็หาเมนูใหม่ๆหาวัตถุดิบใหม่ๆยังคงทำแบบเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆและแอมก็คิดว่าถ้าคุณลุ่มหลงกับมันมากพอ all in มากพอใส่ใจคนมากพอดูสิ่งรอบข้างมากพอก็มีสิทธิ์สำเร็จได้แบบเชฟไอเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ฟังมาถึงจุดนี้อยากให้แอมเอาเรื่องอะไรมาเล่าก็บอกมาได้คอมเมนต์มาได้นะคะจะพยายามเอามาทำคลิปแบบเมาท์มอยนะคือฉันไม่อยากจะมาเป็น feel สอนเรื่องการตลาดเลยเธอมากมายฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก่ายกองเลยฉันนะรู้สึกว่าฉันอยากแชร์กับสิ่งที่ฉันเจอมาในชีวิตของฉัน กับสิ่งที่ฉันเจอมาการที่ฉันคุยกับคนนู้นคนนี้มาแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะฝากส่งคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าควรต้องฟังนะคะฝาก Subscribe แล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ